เนื้อหาดังต่อไปนี้เป็นเนื้อหาจริงจากผู้ฝัน ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านทางเราขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราว โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังและตัดสินใจ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยฝันของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิม วันนี้ขอเปลี่ยนเป็นแบบเก่าเนาะ สลับกันไปแบบเก่ากับแบบใหม่ บางคนบอกว่าแบบเก่าดีแล้ว บางคนบอกแบบใหม่ดีอย่างเงี้ย บางคนก็ ก็สลับให้นะคะ เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝัน ขออนุญาต ฝันวันที่ยี่สิบแปด ฝันว่าเพื่อนลูกชายขโมยรถไปหายังไงก็หาไม่เจอ ทะเบียน สี่เก้าเก้า ฝันที่สอง ผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเก้า ที่แรกมันจำวันที่ผิด ฝันว่าสัตว์ประหลาดอยู่ที่โทรศัพท์ เลยเอาโทรศัพท์อีกเครื่องเปิดไฟฉายใส่จนมันตาย โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งพัง เลยบอกเจ้าของโทรศัพท์ว่าเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ สามตัวท้าย เจ็ดสามศูนย์ ไม่รู้ว่าของเขาหรือว่าของอีกคนนะ ผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเก้า ฝันว่าส่องกระจกแล้วเห็นเลขคล้ายๆหมึกปากกาแดง ติดเป็นเลขสองห้านะ ตัวสีแดงสองห้า ผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเก้า ฝันว่าไปงานศพ แล้วก็ได้เหรียญไอ้ไข่มาสามเหรียญ ติดปีพศสองห้าสองเจ็ด ผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเก้าวันนี้นะคะ ฝันว่าหลวงพ่อรวยให้หวยเลขสองห้า พระให้แม่นนะ อันนี้ตัวสีแดงก็สองห้า อันนี้เหรียญไอ้ไข่ก็สองห้า ผู้ชายฝันวันที่ยี่สิบเก้า ฝันว่าถอยรถลงเขา ตอนกลางคืนฝันว่าถอยรถลงเขา พอเช้ามา มีรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ ขับมาชนอย่างจังเลย แถบข้างซ้ายมันที่ยุบนะ ที่เขาโพสต์ลง ทะเบียนห้าสี่สองสาม วันนี้ออกหวยฮานอยแล้วสองสาม ผู้ชายฝันวันที่เก้า ฝันว่าซื้อกรอบมาใส่ทะเบียนรถ ทะเบียนสองศูนย์เจ็ดสาม ผู้หญิงฝันฝันว่าโจรสองคนมาหามรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนบ้าน ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนบ้าน หนึ่งสี่ห้า ผู้ชายฝันฝันเห็นแม่ที่ตาย ถามแม่ว่าหวยออกอะไรแม่บอกว่า เก้าหนึ่ง แล้วก็สี่สี่ ต่อมาผู้ชายฝัน ลูกชายฝันว่ารถหาย สามวันต่อมาโดนขโมยจริงๆ รถหายจริงๆนะคะ โดนแยกอะไหล่เรียบร้อยเลย ทะเบียนรถของเขาห้าตัวนะ หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเก้า อันนี้ชื่อเขาอ่านไม่ออกว่าผู้ชายผู้หญิง เขาฝันว่ารถหายเหมือนกัน สี่หนึ่งสี่เก้า ผู้หญิงฝัน ฝันว่ามีคนมาบอกว่าหวยข้างล่างออก เก้าสอง แล้วเขาก็ตะโกนถามไปว่าข้างบนออกอะไร เขาบอกเขาจำไม่ค่อยได้แบบ อันนี้ผู้หญิงฝันเมื่อวันพระ ฝันว่าผีมาบอกเลขคืนวันพระ เก้าสี่ เขาบอกเขาซื้อลอตเตอรี่ละ ยี่สิบ ใบ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ ยี่สิบเก้า ฝันว่าต่อเติมห้องนอนแล้วก็ทาสี บ้านเลขที่ สี่สี่เจ็ดทับหนึ่งแปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ ยี่สิบเก้า ฝันว่ามีคนโทรเข้ามาจนตัวเขาเนี่ยบ่นว่าจะโทรอะไรกันนักกันหนา ทะเบียน เอ้ย หมายเลขท้าย เบอร์โทร สี่แปดสองห้า วันนี้มีคนฝันสองห้าเยอะนะ อ่ะ วันนี้มีฝันแค่นี้นะคะ ถ้าเล่าแบบเก่าก็ดีอย่าง คือว่าคลิปไม่ยาวเกิน แต่ถ้าแบบใหม่อ่ะ มันก็ข้อมูลมันเยอะกว่า อันนี้คือปังย่อมา ย่อมาเขียนแบบสั้นๆ แต่จริงๆเขาจะฝันกันยาวๆ แต่ปังคือว่าเอา เอาจับเนื้อหาแบบ เนื้อหาฝันเอามา อืม ใครชอบเลขไหนก็ซื้อเลขนั้นนะ แล้วก็สมาชิกถามว่า ว่าแอดให้ตัดตัวเลขให้ อันนี้คือเลขที่ปังชอบ อันนี้คือเลขที่ชอบ หกหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสอง อันนี้เลขของย่า ย่าให้ถูกตลอดเลย อันนี้ของย่าห้าสองหนึ่ง หนึ่งสี่สาม คดีน้องชมพู่ ห้าสองสี่ นี่นะคะ สองตัวเนี่ยมีแปดชุด แต่ที่ชอบ ชอบที่สุดคือตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้ก็เมื่อวานที่มีคนฝัน สามห้าไปออกหวยลาวแล้ว ตัวนี้ออกฮานอยแต่มันก็ไม่เกี่ยวกัน อันนี้ปีพศ สี่หกนี่ที่เมื่อวานมีคนฝันว่า หามศพขึ้นบ้านแล้วน้ำเหลืองไหลลงมา แล้ววันนี้ก็มีคนฝัน สี่เก้าเยอะ ที่เห็นสี่เก้าเนาะ สี่เก้าเยอะ สี่หกบางทีก็จะกลับหัวสี่เก้า เวลาบางซื้อไปซื้ออย่างนี้ มันจะใส่ตัวเน้น เหมือนบางชอบตัวไหนบางก็จะใส่ตัวเน้น และตัวอื่นก็คือกันทุน กันทุนให้ได้ทุนคืนน่ะ ส่วนสามตัวมันซื้อกลับหกประตู เราไม่ ไม่เคยซื้อหวยแบบตรงโต๊ะนะ ไม่เคยซื้อ ซื้อกลับหกประตูตลอด ใช้ทุนเยอะหน่อย แต่ว่าเราซื้อตัวไม่กี่บาท ใครชอบตัวไหนก็เลือกเอาตัวนั้นนะจ๊ะ ถามว่าชอบตัวไหนมากสุด หนึ่งสี่ ชอบหนึ่งสี่เยอะสุด หนึ่งสี่กับห้าสอง ชอบสองตัวนี้ อ้าว ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาดูนะคะ อ่า อันนี้ใครอยากแคปเก็บไว้อ่าน ถ้าใครชอบคลิปที่บางทำก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวยังมีอีกคลิปหนึ่ง วันนี้มีฝันเยอะแต่ว่า เพิ่งมีเวลา <laughs> เพิ่งมีเวลาลงคลิป วันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอมางวดนี้ก็หวังว่าทุกคนจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่รวยเบอร์กันนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ